อก
มาเลย
เอาละโว้ยไม่ยอมโว้ยเทพทักษิณบอกว่าเดินทางมาไกลโอฮาเรียกว่าเดินทางมาไกลจากภาคอีสานในนามของจังหวัดร้อยเอ็ดจะมาพายแค่สองเที่ยวจอดโดนชกเบ้าตาเป็นเลแบนเขียวปัดทั้งสองข้างได้ยังไงวะว่าแล้วตอนนี้ทางด้านเทพทักษิณเราเปิดไปผายทียิบเรียกว่าตีฝุ่นเรียกว่าฝุ่นตลบกบลำน้ำเรียกว่าคู่หวยปูปลาปลดปลาไหลปลาพาเป็นโพปลาเจโร่ปลาจริยาโหติแม้แต่ปลาคอปลาเข็งปลากระดีปลากระเดิดยังหนีออกนอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาออกจากท่าน้ำนมเลยอยู่ไม่อยู่แล้วเที่ยวนี้ขอตีระเบิดละเว้
เรือเจ้าท่านะครับ เรือข้ามฟาก
ย
ว่าจะระเบิดได้หรือไม่ได้จะระเบิดได้ไหมเทพทักษิณบอกว่าจากพิจิตรโคราชบอกว่าเที่ยวนี้บอกว่าสายติดไม่กันเว้ยพี่ไหวบอกว่าหนีแหลงแสงหนีโคราชจะหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อเจอเรือไม่ธรรมดาเจอเรือไม่ธรรมดาแล้วพอพญาตากชนะไปหนึ่งเที่ยวชัยนาทหลวงพ่อบอกเที่ยวนี้จะมีเที่ยวที่สามเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้
เข้ามาเร็วเลยครับเรือข้ามฟาก
ไม่ได้ไม่ได้เอาละเว้ยปัญหาเกิดแน่นอนทุกเทพทักษิณขึ้นสู้เว้ยขึ้นสู้เที่ยวนี้ดูสิว่าจะตามทันไม่ทันเอาละเว้ยพอพญาตากว่ายังไงพอพญาตากว่ายังมาตีอย่างนี้ตีอย่างนี้เทพทักษิณจะไปไหนต้องมีเที่ยวสามแน่นอนเอาแต่คนแต่อาจจะคนแต่วัดแต่คนที่เบียดจะยอมหรือไม่ยอม
ยอมหรือไม่ยอมไม่รู้เที่ยวนี้ก็ผ่านครึ่งทางมาแล้วเว้ยผ่านครึ่งทางมาแล้วต่างคนต่างหมดต่างคนต่างไม่ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างหยับต่างคนต่างจี้ต่างคนไล่บอลไล่บี้น้ำสาดกระเซ็นไปฟองฟอยฟอดขาวพร้อมมันจ้าพี่โน้ตจ้า
เอา ไว้เอาไว้ขอเสียงเทพทักษิณหน่อยเว้ยขอเสียงเทพทักษิณหน่อยเอาละจ้าเทพทักษิณเจอกับผมไปเจอตาตามบัตตังไปตังตาไปต่อไปตาต่อฟันฟันมันจะมาเจ้าทักษิณตัวอย่างจะหนีทักษิณหนี
ทักษิณหนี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  พุ่งพรวดเข้า